ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี
หอบใจโซโซ
อีกคลิปหนึ่ง
มาวัดตะโก
จะลอง
กราบหลวงพ่อ
การกระแทกก้อนแบบ กระเดื่องคู่นะฮะไปดูน้อง
การเงินมันติด
แตงมั้ง
ชีวิตมันป่วย
ที่ท่าร้อนสุราษฎร์มา
ตัวช่วยไม่มีเลย
เห็นแล้วมันเป็นเทคนิคที่ดี เพราะว่าเมื่อกี้ผมทำกระแทกแบบคู่แบบเนี้ย
มันคนจน
มันเหมือนต้องยกกระแทกแล้ว
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
มันจะใช้แรงเนี่ย ผมรู้สึกจะเมื่อยที่ไหล่ละ
นับวันยิ่งจน
แต่ถ้าของน้องแตงเนี่ยเขาจะเป็น
แต่
ระบบอย่างเงี้ย
หลวงพ่อ
มันแทบไม่ต้องยกอะฮะ
ช่วย
มันเป็น กระเดื่องคู่ครับ พี่เอเจ้าของฟาร์มที่สุราษฎร์เขาบอกว่าเขาเรียกว่าระบบกระเดื่องคู่
มุ่งมาด้วยใจ
นี่ฮะ ผมว่า แบบนี้ก็โอเคนะ ใครก็เอาไปลองดูนะครับ
หลวงพ่อองค์
หรือว่าเขาเป็นกันอยู่แล้วหรือผมไม่เป็นก็ไม่รู้นะ ผมเพิ่งเจอมาแล้วมันเป็น เทคนิคดีๆที่แบบ
ร่มเย็น
เราชาวเห็ด
มหา
อาจจะ
เจดีย์
มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
ศูนย์รวมใจูทาน
ใครด วิดีโอชุดนี้แล้ว มีวิธีการ
ที่ได้มา
มีการอัดก้อนด้วยมือเนี่ย
ต่อด้วย
ที่ดีๆเจ๋งๆกว่านี้
บูชา
แนะนำผมได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเลิกใช้ละเครื่อง4หัว8หัวครับ
มนเจ้า เนต
ใช้เครื่องหัวดำนี่แหละ หัวงอกบ้าง <laughs> ดำบ้างงอกบ้างครับ
ปัดเป่าความ
นะฮะ
พ่อ
ผมว่าแบบนี้มันจะไม่เมื่อย
ให้คนเมตตา ให้รวยกับเขาบ้างนะ
ก็แล้วค่อยมาใส่คอพลาสติก
ให้สมคำว่า
การใส่คอก็เหมือนเดิม
พ่อ
เหมือนกับวิธีคลิปแรกที่ผมทำ นะ ฝากเลยนะครับ ฟาร์มไหนที่มี
ใจโซโซ
เทคนิคการใส่คอใส่ฝาดีๆ
ดา
แนะนำผมหน่อย ผมอยากจะ
สิ่งที่เคย
ให้ได้งานที่ดีๆ ดีและเร็วครับผม คุณภาพก้อน
วอน
คุณภาพงานเราก็จะได้ออกมา ดีๆ สวยๆ ดอกเห็ดก็คุณภาพครับผม
เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข
นะฮะ โอเคนะครับ
ฐานะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ผม
สวัสดีครับ